สวัสดีครับทุกคน อะไรกันครับเนี่ย ยังคือผมเปิดเกมทิ้งไว้ไง แล้วลืมไปว่าแบบทุกครั้งมันจะแบบให้เราสู้กับบอท แล้วทีนี้เราก็เรียบร้อยครับ แพ้เฉย เข้ามาที่คือแพ้เรียบร้อยแล้ว งงมาก หรือว่าภาคนี้ทำไม่ดีอะ <laughs> ได้ไงอะผมแพ้ได้ไงอะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ค้างไปแล้วด้วย แพ้เกม ตอนนี้ก็คือแบบเข้าเกมใหม่นะครับ เหมือนประมาณว่าเกมรับไม่ได้ปะแบบ อะไรอะเล่นแพ้ เขาก็แบบโอ้ท้อเหลือเกิน เล่นแค่นี้ยังแพ้ เกมระเบิดไปเลยครับ เป็นชื่อช่องเราเหมือนเดิมเนาะโอเคเนชั่น ประเทศที่อยากไปอะหมอ อังกฤษแล้วกัน เอ้ยมันเลื่อนได้เอาเลื่อนไม่มีแล้ว อังกฤษคือผมอยากพูดภาษาอังกฤษเก่งไง เพราะฉะนั้นสมมติเราเลือกเป็นคนอังกฤษเนี่ย เราก็จะเก่งอังกฤษ เรื่องง่ายๆเลย มันเป็นภาษาโลกอะ มันดี เราเป็นพิโกโล ก็ทดเห็นไหมมันก็แบบสอนเล่นอะ คือสอนเล่นทำไมเราผมแพ้ ทำไมผมไม่ได้เป็นโกคูอะ มาเฮ้ยแต่หมัดเราเท่ เราน่าจะสู้ได้ เฮ้ย ทำไมเขาพุ่งแบบแสนปื๊ดฟ้าเลยอะ แล้วเราจะพุ่งแบบฟืดฟ้ายังไงอะ เอาล่ะเขาบอกให้เราใช้ skill เลยได้เลยเพื่อน โอ้โห เฮ้ย โอ้โห โคตรเท่ แล้วก็มีท่าหลบกันด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ย นี่เอ็ดเบอร์เนอร์ ทำเป็นเก่ง เดี๋ยวผ่าน นี่ต้องภาพแบบเวอร์ชันแบบพวกเนี้ย แบบ skill มันมีสอง skill ไงมันเท่อะ โคตรโหดนะยินดีต้อนรับโอเคครับ จอมมารบลู คือผมอยากให้มันมีตัวละครให้ซื้อเยอะๆอะ คือไม่ต้องโหดก็ได้คือแบบอยากใช้ skill ใหม่ๆมั่ง แต่ถ้าพวกนั้นมันแบบโอ้แจกฟรีก็จริงแต่มันต้องเล่นด่านให้ผ่านไงแล้วคือผมขี้เกียจเล่น ผมอยากเล่นเลย จะเติมก็กระไรอยู่ <laughs> เราลงเราเกมเราเล่นแค่แบบคลิปเดียวคลิปสองคลิปคลิปสองคลิป เติมไปก็รู้สึกจะไม่ค่อยคุ้ม มัน รอมีตังค์ก่อนเดี๋ยวมันเติมมันทุกตัว เอาโตโตโร่อัปเกรดแล้วครับพอใจยัง อัปเกรดไปเลยอยากให้ผมอัปเกรดอ่ะ ไปกดอัปเกรดแล้วครับมันอัปเกรดไม่ได้ สอนเล่นตลอดเลยพอได้แล้ว สอนเยอะไปแล้ว ทีนี้คือแบบมันอยู่ในสายเลือดแล้ว ที่มีไม้กระบองด้วย มันจะถือไม้กระบองไหม แค่เพิ่ม damage แต่ไม่ได้ถือไม้กระบองไปสู้เนาะโกโล แล้วผมจะเปลี่ยนตัวละครอ่ะผมเปลี่ยนไม่ได้ด้วยคุณไม่ให้โอกาสผมเปลี่ยนตัวหน่อยเหรอหรือ เอา login ก่อน300 reward อะไรอ่ะอันนี้ดูวิดีโอไม่มีอะไรเหมือนเดิม Mission Complete ก็แค่นั้นแหละ rank อ๋อไม่มี shop ขายอะไรมั่ง sale pack มันได้แค่1ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ได้ตัว ก็ดูวิดีโอเนาะย้อนได้ไหมย้อนไม่ได้แต่ย้อนได้แล้ว ขาค้างหน่อย โกฮัง โกคุณเหรอโกคัง ซุปเปอร์ทำให้ตายต้องเวลอะไร โอ้ต้องเป็นฮีโร่นั้นอาก่อน อันนี้ดูวิโอเนาะ อันนี้8โอ้โห800อุ้ยอยากได้แล้วเมื่อกี้ถูกด้วยซื้อเลยดีกว่า แต่ลองดูตัวอื่นก่อนเขาเป็นตัวผู้หญิงตัวเดียวด้วยนะ แต่ผมรู้ว่าเขาเป็นหุ่นยนต์ X หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อันนี้ก็น่าจะต้องเติมละก็ปกติ มันจะมาบูด้านนี้ แล้วก็ดราก้อนบอลนะเนาะดราก้อนบอล แล้วก็เอ้ยตัวพวกนี้มันเคลียร์ chapter 2ปลดล็อกนี่ว่า โอ้เคลียร์ด่านแจกเหรอแจ๋วอะ เฮ้ยตัวนี้ผมเคยเล่นไปแล้วผม เวอร์ชันไหนสักอันหนึ่งเนี่ยแหละ แต่เมื่อกี้ผมมี Android 17ผมจำได้แล้วอะไร17 17สักอย่างเนี่ย robot หุ่น17เนี่ยแหละ แจ๋วดิเดี๋ยวผมโอ้โหตัวละครมันเยอะเกิน เห็นไหมเนี่ยมันใช้30เศษส่วนแดงๆก็20เศษเนาะก็ปลดล็อกได้ ผมว่าโอ้โห10เศษเองเหรอสีทองแต่ผมว่าน่าจะหายาก โอ้โหร่างทอง แล้วของแม่งเยอะมากเลย ด้านแดง โอ้เยอะโอ้ยหมดพอดี กดจนปวดมืออะเอางี้ดีกว่า ไอ้ร่างเขียวที่ผมเคยช้าเคยแพ้คลิปที่แล้ว นี่แอนดรอย17มาเลยอัปเกรดเลยครับตัวเนี้ยผมใส่สุด อัปเกรดเลยได้ไหมโอเคไม่มีเตะ ตามไม่มีโอ้โห แต่ผมเล่นตัวนี้แหละผมชอบตัวนี้ ไปเลยลูกรัก ลูกรักของผม แบทเทิล มีด่านอื่นไหม ไม่มีอะดูทรงน่าจะไม่มี PVP Arena Arena ไป Arena ตึงๆ300 บาท แต่ไม่มี บ้าเอ้ยอะไรกัน PVP มา โอ้50 บาทโอ้ก็ลุยดิ ไม่เอาตัวนี้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวยังไงอะ ผมเปลี่ยนตัวไม่เป็น ไอ้นี่ ก็มาดิไม่เคยกลัวหรอก เจอได้หมด มาเลยครับพี่โอ้โห เลือด 6,000 แล้วเมสซี่100คุณพี่ผมจะเอาอะไรไปสู้คุณพี่ครับเนี่ย เราอาจจะมีข้อดีแบบโอ้โหจะบอกว่าอึดก็ไม่ได้เลือดก็ไม่มี โอ้โห โอ้โห มาแล้วปุ้ง โอ้โห นี่มันกระจุย เดินเลยครับนี่ เจอคอมโบคอมโบอ่ะ อะไรอะไรนี่จังหวะนี้ผมยัดเลย ยัดเลยอย่างแรงอ่ะอย่างแรงอ่ะ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็เตะคอมโบคอมโบครับ ยัดเลยยัดเลยถ้าไม่ตายป้าบ จังหวะเผลอ จังหวะเผลอจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละครับโอ้โห โอ้โห คอมโบ นี่มันพิมพ์ด้วยมันพิมพ์เยอะซะด้วย คอมโบเอ้ยชนะ อะไรพูดเยอะส่งสติ๊กเกอร์อะไรอะครับ ถึงแหมโฆษณามาขัดเมื่อกี้โฆษณามาขัดอารมณ์นะ แต่เราชนะแล้วเอาดิ ก็เอาดิครับเป็นไงอะ รู้สักบ้างว่าใครเป็นใครน้อง ก็ตึงมืออะ โอ้โห อัปเกรดฮีโร่เลยได้ไหม ถ้าเราอัปเกรดตังค์เหลือเท่าไหร่เนี่ย30เราสู้ต่อไม่ได้ดิ เราถอดของก่อน ไอเทมเอาออกมานี่ remove remove นี่ให้คนนี้เขาใส่ของไป ปึ๊บ คิว damage จะได้เพิ่มหน่อย มาดิผมแบบ ผมเจอแล้วอะ คือผม damage คือผมต่อให้ไง ต่อให้ชีวิตมันจะลำบากแต่ผมก็สู้นะเว้ย ดูไปเลย18คลิปอะก็เอาผมไม่ลงอะเขาเล่นเลือดว่ะตัวนี้ แต่ damage เราเขาสู้เราไม่ได้นะ defense โอ้โห defense ก็น้อยพลังฉี่ก็น้อยโอ้โหเราหมายถึงเรานะไม่ใช่เขา มีแค่ damage ที่เราจะแรงสุดเพราะว่าเราสวมของมาเนาะ โอ้โห แม่งเอ้ยมาถึงก็เปิด ulti เลย เราต้องเปิด ulti รัวๆโอ้โหเขากัน ulti รัวๆ ulti รัวๆ อุ้ยอ้าวชิป โอ้โห โอ้โหอย่างแรงเลยอะ ศึก ulti ศึกปา ulti ปะเนี่ย นี่มันศึกปา ulti ครับ ศึกปา ulti โอ้โห2,600มันศึกปา ulti จริงนะเนี่ยคือแบบ โอ้โหไม่ไหวอ่ะ แพ้เสียตังค่าติด มันก็ตึงเกิน พลังเขาเยอะมากเลยเขาแบบ เหมือนเขาแบบรอกด ulti รัวๆพอเราพลาดปุ๊บคือเราตายเลยอ่ะ ใช่ไหมไม่สู้แล้วงอน auto skip มี auto ด้วย damage เราน้อย งอน ก็ไปแค่นี้แล้วกันโดนตบแพ้แล้วงอน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนก็เจอใหม่คลิปหน้าอุ๊ยมีลูกน้องด้วยโอเคสบายใจแล้ว เจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายเฮ้ยเดี๋ยวเซลล์101คืออะไรฟรีเหรอไม่ใช่ ตกใจนึกว่า100ฟรี ก็แค่นี้แหละเจอใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย ไม่รู้รอบหน้าเป็นเกมอะไรด้วยเพราะว่าน่าจะหมดแล้วมันนะไอ้พวก Stickman Warrior เนี่ย